สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดถึงเรื่องราวของน้อง STANG BNK48 นะครับสมาชิกรุ่นที่สองของวงนะครับก็ ต้องบอกแหละว่า ผมเนี่ยค่อนข้าง รักและเอ็นดูน้องสตางค์มากๆอยู่แล้วนะครับจริงๆก็คือชื่นชอบน้องตั้งแต่ ตอนน้องปรากฏตัวครั้งแรกในตู้ปลารอบแคนดิเดตเก้าสิบคนของรุ่นสองเลยนะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยประทับใจมากเลยก็คือน้องน้องดูแบบ น่ารักอะ <laughs> ตรงๆเลยสารภาพเลยก็คือประทับใจในรูปร่างหน้าตาของน้องนะครับน่ารัก หุ่นเพียวๆตัวเล็กๆบางๆก็ผมชอบสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ดีใจมากเลยนะครับที่น้องมีโอกาสได้ติดเข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK48 จนได้นะครับแล้วก็พอน้องเข้ามาเนี่ยก็ยิ่งสร้างความประทับใจให้ผม มากมายมากขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆว่า บุคลิกของน้องเนี่ยก็เป็นสไตล์แนวขี้อ้อนอยู่แล้วนะครับผมก็แพ้ทางอยู่พอสมควรนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็มีฝีมือในเรื่องดนตรีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีตาร์หรือการร้องเพลงเนี่ยน้อง น้องทำได้ดีมากๆเลยแล้วก็ สิ่งที่รู้สึกว้าวมากๆเลยก็คือ น้องเป็นรุ่นน้องโรงเรียนของผมด้วยนะครับถึงแม้ว่า จะ ไม่ทันกันนะครับห่างกันหลายปีอยู่พอสมควรแต่ด้วยความที่ เลือดโรงเรียนมันเข้มข้นนะครับก็ทำให้ผม เปิดใจยอมรับให้น้องสตางค์เข้ามาเป็น โอชิของผมคนหนึ่งจนได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ ผมเชื่อว่าทุกคนประทับใจในตัวน้องสตางค์มากที่สุดก็คือความใส่ใจนะครับ น้องเป็น member ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมีความใส่ใจต่อแฟนคลับ มากที่สุดในวง BNK48 คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเราก็จะสังเกตได้ว่า ใครที่เข้าไปเม้นใน ในกระทู้ในโพสต์ต่างๆของน้องเนี่ย น้องก็จะมาเข้ามากดไลค์แทบจะทุกคอมเมนต์เลยนะครับ จริงๆว่าไปทุกคอมเมนต์เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เวลาน้องไลฟ์หรืออะไรเนี่ยน้องจะอ่านใส่ใจอ่านมันทุกข้อความเลยแล้วก็ตอบ ตลอดนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาที่คน direct message หรือส่ง inbox ต่างๆเข้าไปเนี่ยน้องก็อ่าน แล้วก็ รับรู้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นของแฟนคลับเลยนะครับ อย่างเช่นแฟนมี แฟนคลับคนหนึ่งที่เขาเขียนเข้าไปบอกว่าต้องผ่าตัดแขนหรืออะไรเนี่ย น้องก็อ่านแล้วก็มาพูดถึงในไลฟ์แล้วก็ติดตาม ความคืบหน้าตลอดเวลาเลย คือน้องเป็นห่วงแฟนคลับของน้องมากจริงๆนะครับ ส่วนกับ member ด้วยกันเนี่ย ก็ต้องบอกว่าน้องน้องถือว่าเป็น member เอ่อเป็นน้องเกือบน้องเล็กของวงอะแต่ว่าก็เป็นที่รักและเอ็นดูของ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนมาก เพราะว่าสตางค์เป็นเด็กที่ ใส่ใจความรู้สึกของ member ทุกคนจริงๆ เราก็จะทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับ แล้วก็ ด้วยการที่น้องเป็นคนใส่ใจคนอื่นมากอย่างนี้แหละ ก็ทำให้น้อง ถึงเวลาที่น้องเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ ต้องบอกว่ามันมีสำนวนที่ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ใช่ไหมครับ ก็ น้องสตางค์ก็เป็นเช่นนั้นแหละครับ เรื่องของเรื่องก็เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันนี้แหละที่น้องไปเที่ยว กับ ครอบครัวนะครับ แล้วน้องก็ไปให้อาหารปลาที่วัดแห่งหนึ่งแล้ว กำไล ข้อมือของน้องอะหล่นน้ำลงไปนะครับ ซึ่งกำไลนี้นี่ก็ ราคาสูงอยู่พอสมควร แต่ว่า ถ้าเทียบแล้วมันเรื่องราคาไม่สำคัญหรอกหรอกครับ แต่มันมีคุณค่าต่อจิตใจของน้องมากๆนะครับ ก็ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ผมเชื่อว่าคงถอดใจคง ต้องทำใจเปาะแล้วล่ะว่าต้องเสียกำไรอันนี้แน่ แต่สำหรับน้องสตางค์ไม่ใช่เลยนะครับ ต้องบอกว่า ด้วยความที่น้องเป็นเด็กดีใส่ใจคนอื่นนี่แหละ สิ่งดีๆก็ เข้ามาหาน้องในทันทีนะครับ เพราะว่ามีชาวบ้านมีหน่วยกู้ภัยเข้ามาช่วย งมหาให้น้องแล้วก็ งมหาได้เร็วมากเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องบุญกุศลที่น้องทำมาหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ แต่น้องก็ได้กำไลที่น้องรักกลับคืนมาจนได้นะครับ และสิ่งที่ ดีงามมากที่สุดเลยก็คือน้องน้องได้กำไลนั้นมาแล้วเนี่ย น้อง น้องไม่ใช่แค่ขอบคุณเฉยๆไง น้องกลับบ้านมาแล้วก็ทำคลิป ขอบคุณชาวบ้านขอบคุณหน่วยกู้กู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือน้องในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ ผมก็รู้สึกดีมากๆกับสิ่งที่น้องทำนะครับ มันเป็น เป็นเรื่องที่ดีงามจริงๆนะครับ คนที่ทำดีคนที่ช่วยเหลือเราเราก็ต้อง ชื่นชมเชิดชูเขาเต็มที่นะครับ นี่คือสิ่งที่ดีงามมากๆที่น้องสตางค์มีติดตัวมาโดยตลอด แล้วก็ สิ่งดีๆเหล่านี้แหละก็ทำให้น้องสตางค์ได้โอกาสดีๆในหน้าที่การงาน มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มได้รับการโปรโมทเรื่อยๆและติดทีมใน theater ติด เพลงรองเพลง อะไรเยอะแยะมีผลงานนู่นได้เล่นละครมากมายนะครับผมก็เชื่อว่า ด้วยสิ่งดีๆที่น้องทำเนี่ยอีกหน่อยน้องจะมีโอกาสได้ติดเซนบัสสึ ในเพลงหลักอย่างแน่นอนและอาจจะเป็น center ได้ในอนาคตนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปก็ ขอ ชื่นชมน้องสตางค์มาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ชื่นชมหน่วยกู้ภัยชาวบ้านที่ช่วยเหลือน้องสตางค์ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ